สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน CKAN ในเรื่องของการนำเข้าชุดข้อมูลนะครับ หรือการขึ้นชุดข้อมูลนั่นเองนะครับสำหรับการนำเข้าชุดข้อมูลทำได้ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 คือการ key in แต่ละรายการคำอธิบายข้อมูลนะครับ อย่างน้อย 14 รายการนะครับ วิธีที่ 2 นะครับ การนำ template เข้าผ่านทางตัว Importer Dataset นะครับ ซึ่งความแตกต่างของทั้ง 2 วิธีนะครับ ก็จะมีนิดหน่อยนะครับ วิธีที่1เนี่ยจะต้องเป็น User ที่มีสิทธิ์ Editor ขึ้นไปนะครับของแต่ละองค์กรนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับจะต้องมีสิทธิ์ที่เป็น Sysadmin เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดแต่ละขั้นตอนของแต่ละวิธีนะครับ ว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวิธีการ key in นะครับ ให้ทุกท่านไปที่แถบของชุดข้อมูลครับ และไปที่เมนูเพิ่มชุดข้อมูลครับ หลังจากที่คลิกเมนูเพิ่มชุดข้อมูลนะครับ จะปรากฏหน้าต่างให้เรากรอกรายละเอียดของคำอธิบายข้อมูลตามประเภทของชุดข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งการเลือกประเภทชุดข้อมูลจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 5 ประเภทนะครับ ก็จะมีข้อมูลระเบียน ข้อมูลสถิติ ข้อมูลภูมิสารสนเทศเชิงพื้นที่ ข้อมูลหลากหลายประเภท และข้อมูลประเภทอื่นๆ ซึ่งเวลาเราเลือกไปแต่ละประเภทนะครับ เขาก็จะฟิลเตอร์ตัวคำอธิบายข้อมูลให้ทางด้านขวามือนะครับ ลองกดคลิกดูนะครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยก็คือจะไปแตกต่างในส่วนที่เป็น optional metadata หรือคำอธิบายข้อมูลส่วนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนหลัก 14 รายการเนี่ยจะมีเหมือนกันทั้ง 5 ประเภทนะครับ ในที่นี้ตัวอย่างวันนี้ที่ผมจะมาแสดงให้ทุกท่านดูจะเป็นข้อมูลสถิติครับ ผมก็เลือกไปที่ข้อมูลสถิตินะครับ แล้วก็มากรอกรายละเอียดทางด้านขวามือนะครับ ชื่อชุดข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นชื่อชุดข้อมูลที่เราตั้งไว้นะ ในที่นี้ของผมจะเป็นจำนวนกำลังแรงงานรวมครับ หลังจากกรอกชื่อชุดข้อมูลแล้วนะครับ ให้ไปที่ URL ของชุดข้อมูลนั้นนะครับ ใส่ชื่อ URL นะครับ เพื่ออ้างอิงมาถึงชุดข้อมูลนี้นะครับ ในที่นี้นะฮะผมแนะนำให้ใส่เป็นรหัสชุดข้อมูล หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการเลือกองค์กรนะครับสำหรับองค์กรก็จะเป็น องค์กรที่รับผิดชอบชุดข้อมูลนั้นๆนะครับ ในที่นี้นะฮะ ชุดข้อมูลที่ผมเตรียมมานะครับ ก็จะเป็นของกองสถิติสังคมครับ การเข้าถึงนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งไว้ส่วนตัวหรือ private เราจะเห็นเฉพาะคนที่เป็น member ภายใต้องค์กร นั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมเพิ่มชุดข้อมูลไว้ในองค์กรที่ชื่อว่ากองสถิติสังคม ถ้าเกิดทุกท่านเป็น user ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ของกองสถิติสังคม ท่านก็จะไม่เห็นข้อมูลชุดนี้นะครับ ถ้าผมเลือกเป็นส่วนตัว แต่ถ้าเลือกเป็นสาธารณะนะครับ ก็คือใครก็ได้ไม่ต้องล็อกอินก็ได้ ก็สามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลชุดนี้ได้นะครับ ส่วนเมื่อกี้นะครับ ที่เราเลือกเป็นส่วนตัวเนี่ย มันจะมี field นี้เพิ่มเติมขึ้นมาคือยินยอมให้นำชื่อชุดข้อมูลไปใช้ที่ GD Catalog หรือเปล่านะครับ ก็คือในกรณีที่องค์กรของท่านอยากขึ้นชุดข้อมูลที่เป็น private แต่ว่าอยากให้หน่วยงานรัฐคนอื่นที่มี ID ภายใต้เว็บของ GD Catalog ซึ่งเป็นเว็บ portal กลางที่จะรวมบัญชีข้อมูลทุกหน่วยงานไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนหน่วยงานรัฐเนี่ยเห็นชุดข้อมูลที่เป็น private ของท่านด้วยนะครับ ยินยอมให้ harvest ไปนะครับ ก็คือเลือกที่เป็นยินยอม แต่ถ้า ท่านอยากเก็บไว้ใช้ภายในองค์กรนะครับ โดย default มันเป็นไม่ยินยอมอยู่แล้ว ก็คือตัว GD Catalog Portal เนี่ยจะไม่สามารถ harvest ชุดข้อมูลที่เป็น private ขององค์กรท่านไปได้นะครับ ก็จะ harvest ไปเฉพาะที่เป็น Public เท่านั้น หรือเป็นข้อมูลสาธารณะเท่านั้นนะครับ ถัดมาจะเป็น field ของชื่อผู้ติดต่อนะครับ ในที่นี้นะครับจะใส่เป็นชื่อกองสำนัก หรือฝ่ายที่ได้รับผิดชอบข้อมูลนั้นๆนะครับ ในที่นี้ของผมเป็นกลุ่มสถิติแรงงานครับ ถัดมาจะเป็นอีเมลของผู้ติดต่อนะครับ ก็จะต้องเป็นอีเมลของกองหรือสำนักที่ได้รับมอบหมายที่ใส่จากชื่อผู้ติดต่อเมื่อกี้นะครับ ซึ่งจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ อย่างของผมจะเป็น เมลของกลุ่มสถิติแรงงานนะครับ ถัดมาจะเป็นคำสำคัญครับ ส่วนนี้จะระบุเป็นหัวข้อคำวลีหรือแท็กที่ระบุหรือสื่อถึงชุดข้อมูลนั้นๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการค้นหา นะครับสำหรับชุดข้อมูลนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าแรงงานนะครับ กำลังแรงงานนะครับ ซึ่งจำนวนแท็กนะฮะเราไม่ได้มีข้อกำหนดหรือข้อจำกัดว่าจะต้องมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับหน่วยงานเป็นคนกำหนดเลยนะครับ เอาเท่าที่คิดว่าง่ายต่อผู้ใช้งานมาสืบค้นนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ก็อาจจะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ที่สำคัญของชุดข้อมูลเรา ไม่ว่าจะเป็นคำนิยามหรือ พูดถึงว่าชุดข้อมูลนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ หรือมีวิธีการเก็บแบบใดกลุ่มเป้าหมายเป็นใครก็ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นคำอธิบายหรือรายละเอียดสั้นๆนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะใส่เป็นคำนิยามของกำลังแรงงานรวมนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ เป็นส่วนที่ อธิบายวัตถุประสงค์ในการ จัดทำชุดข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ของผมจะเป็นพันธกิจของหน่วยงานนะครับ ซึ่งสำนักงานสถิติมีหน้าที่ในการผลิตข้อมูลสถิติของประเทศนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นหน่วยความถี่ของการปรับปรุงข้อมูลนะครับ ในที่นี้ของผมเป็นไตรมาสครับ ส่วนค่านะครับ เนื่องจากเป็นรายไตรมาสนะครับ ก็จะเป็นใส่1นะครับ ความหมายก็คือรายไตรมาสหรือทุกไตรมาสนั่นเองนะครับ ส่วน field ถัดมานะครับ ก็จะเป็นขอบเขตเชิงภูมิศาสตร์หรือเชิงพื้นที่นะครับ ในที่นี้จะเป็นระดับการนำเสนอของชุดข้อมูลนั้นๆ จัดทำขึ้นมา นำเสนอย่อยที่สุดระดับไหนนะครับ ในที่นี้ของผมจะเป็นจังหวัดนะครับ ชุดข้อมูลที่นำมาจะเป็นข้อมูลรายจังหวัดครับ และแหล่งที่มาของชุดข้อมูลนั้นๆนะครับ อาจจะเป็นชื่อโครงการก็ได้นะครับ ในที่นี้ของผมจะเป็นโครงการสำรวจภาวะการทำงานของประชากรครับ และรูปแบบการเก็บข้อมูลนะครับ ในที่นี้ของผมเป็น CSV นะครับสำหรับรูปแบบการเก็บข้อมูลสามารถเลือกได้มากกว่า1นะครับ ในกรณีที่ชุดข้อมูลท่าน นั้นนะเก็บอยู่ในหลายรูปแบบนะครับ ถัดมา field บังคับรองสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องกรอกก็คือหมวดหมู่ข้อมูลตามธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน 4 หมวดหมู่นะครับ ก็จะมีข้อมูลสาธารณะ ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลความมั่นคง และข้อมูลความลับทางราชการนะครับ โดย default เนี่ยจะเป็นข้อมูลสาธารณะนะครับ ชุดข้อมูลที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลสาธารณะอยู่แล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นสัญญาอนุญาตให้ใช้ข้อมูลนะครับ ก็จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ 7 ประเภทรวมประเภทอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นข้อมูลสาธารณะเนี่ยแนะนำให้กรอกเป็น Open Data Common นะครับ แต่ถ้าเป็นสัญญาอนุญาตประเภทอื่นๆ ที่ไม่อยู่ในนี้นะครับ ให้ท่านเลือกอื่นๆ แล้วก็กรอก ระบุชื่อสัญญาอนุญาตนั้นๆเข้าไป หรือถ้าท่านไม่ทราบไม่มีนะครับ ให้เลือกที่เป็น License Not Specific นะครับ ส่วนคำอธิบายของสัญญาอนุญาตแต่ละประเภทนะครับ ก็จะอาจจะมีคู่มือของสพรที่ทำร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาติมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการจัดทำนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Open Data Common นะครับ และส่วนคำอธิบายข้อมูลอื่นๆนะครับ ถ้าท่านสามารถกรอกได้ก็สามารถเติมรายละเอียดส่วนพวกนี้ไปนะครับ อย่างเช่น ภาษาที่ใช้ของชุดข้อมูลก็เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับของผมนะครับ ก็คือกรอกเท่าที่กรอกได้นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยนำชุดข้อมูลไปใช้อย่างเข้าใจนะครับ หลังจากที่กรอกคำอธิบายส่วนหลักและส่วนเพิ่มเติมครบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเพิ่มข้อมูลนะครับ การเพิ่มข้อมูลหรือในตัว CKAN เราจะเรียกว่าทรัพยากรหรือ Resource นะครับ ซึ่งการเพิ่มข้อมูลหรือเพิ่มไฟล์ข้อมูลเนื้อไฟล์เข้ามาเนี่ยนะครับ จะทำได้ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ ก็คือเพิ่มไฟล์จากการอัปโหลด ก็อัปโหลดจากไฟล์ที่อยู่ในเครื่องท่านเองนะครับ หรือว่าจากลิงก์นะครับ ในที่นี้ของผมจะเป็นลิงก์ครับ ก็ให้ทุกท่านเพิ่มลิงก์นะครับ ที่ไปยังเนื้อไฟล์ที่เก็บข้อมูลของท่านเองนะครับ และเพิ่มชื่อของไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมคือจำนวนกำลังแรงงานรวมจำแนกตามกลุ่มอายุนะครับ โดยในส่วนที่เป็นทรัพยากรหรือ resource นะฮะ ก็จะบังคับแค่ชื่อเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้นะครับ ก็จะให้ท่านเตรียมไว้ในเทมเพลตที่ 3 นะครับ หรือในกรณีที่มีมากกว่า 1 ไฟล์นะครับ ให้กดบันทึกและเพิ่มรายการ ก็จะเพิ่มอีกไฟล์เข้าไปนะครับ ในที่นี้ของผมจะเป็นลิงก์ไปที่ตารางข้อมูลนะครับ ชื่อว่าจำนวนกำลังแรงงานรวมจำแนกตามเพศนะครับ หลังจากเพิ่มไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครบถ้วนแล้วนะครับ ให้กดเพิ่มครับ ไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์ที่อยู่ภายใต้ชุดข้อมูลกำลังแรงงานรวม ก็จะปรากฏตรงหน้านี้นะครับ แล้วก็จะมีคำอธิบายข้อมูลต่างๆ ที่เรากรอกไว้เมื่อกี้นะครับ ส่วนไหนที่เราไม่ได้กรอกมันก็จะเป็น blank ไว้อย่างนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปที่ข้อมูลที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ หลังจากคลิกเข้ามานะครับ ก็จะพบรายละเอียดนะครับ ก็จะมีตัว Data Explorer ที่แสดงตารางข้อมูลที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ในกรณีที่ตารางข้อมูลนั้นๆเป็นแบบ Machine Readable นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น Data API แล้วก็ Visualization ขึ้นมานะครับสำหรับวิธีแรกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะให้ทุกท่านดูในส่วนที่เป็นการนำเข้าผ่านทางเทมเพลตนะครับสำหรับการนำเข้าผ่านทางเทมเพลตนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆไปที่รูปค้อนครับ และไปที่ Dataset Importer ครับ หลังจากกดที่เมนู Dataset Importer นะครับ ก็จะแสดงเมนู ให้เรากรอกอยู่ 2 field นะครับ field แรกจะเป็นชื่อองค์กรในระบบครับ ซึ่งตัวนี้จะดึงมาจากเมนูองค์กรนะครับ ตามที่หน่วยงานได้เพิ่มเข้าไปนะครับ ในที่นี้ของผมจะเป็น กองสถิติสังคมนะครับ ก็คือจะเพิ่มชุดข้อมูลที่อยู่ใน template ให้อยู่ภายใต้องค์กรที่ชื่อว่ากองสถิติสังคมนะครับ ถัดมานะครับใน field ที่2นะครับ ก็คือชื่อองค์กรในไฟล์ template ที่จะนำเข้า ในกรณีที่ template ที่ท่านทำมานะครับ มีหลายองค์กร ใน template นั้นๆนะครับ ก็จะต้องพิมพ์ชื่อองค์กรที่เราจะนำข้อมูลเข้านะครับ ถ้าเราไม่ กรอกก็แสดงว่านำเข้าทุกแถวภายใน template นั้นๆนะครับ ในที่นี้ของผมเตรียมมานะครับ ก็จะเป็น ของกองสถิติสังคมกองเดียวเลยนะครับ จะไม่มีของกองอื่นแทรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเว้นว่างไว้นะครับ เพื่อให้ ตัว Dataset Importer เนี่ยนำเข้ามาทุกแถวนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นการอัปโหลด template นะครับ หรือลิงก์ไปที่ template นั้นๆนะครับ แต่ผมเลือกเป็นอัปโหลดจากไฟล์ในเครื่องนะครับ แล้วก็เลือก template ที่เราจะต้องการนำเข้านะครับ และคลิกที่ ประมวลผลครับ แล้วก็ลอง refresh ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก refresh หน้าเว็บแล้วนะครับ จะปรากฏ log ขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาจะบอกเราว่า ชุดข้อมูลไหนที่สร้างสำเร็จแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ชุดข้อมูลไหนที่ไม่สามารถสร้างชุดข้อมูลนั้นได้นะครับ ว่ามี error อะไรนะครับ ในที่นี้เขาฟ้องว่า URL นี้ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ซึ่งชุดข้อมูลนะครับ dataset_01_03 เนี่ยที่ไม่สามารถสร้างได้ก็คือ ชุดข้อมูลเดียวกับที่ผมใช้วิธีการ key in ในวิธีที่ 1 ที่สาธิตให้ทุกท่านได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในที่นี้เราลองไปดูนะครับชุดข้อมูลที่นำเข้ามานะครับ ไปที่เมนูชุดข้อมูลครับ จะเห็นได้ว่าชุดข้อมูลที่นำเข้ามา 2 ชุดข้อมูลนะครับ ก็จะมีค่าจ้างเฉลี่ยของลูกจ้างด้าน ICT และอัตราการว่างงานนะครับ ลองคลิกเข้าไปตรวจสอบ ความถูกต้องสักครั้งหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ import template เข้ามามาตรวจสอบคำอธิบายข้อมูลต่างๆ ว่าตรงกับสิ่งที่เรากรอกไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ ก็ให้ไปที่จัดการครับ หลังจากที่คลิกเข้ามาในเมนูจัดการนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของคำอธิบายข้อมูลนะครับ จากการนำเข้าผ่านทาง template นะครับ ถ้าส่วนไหนที่ท่านต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ และหลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่เมนู ปรับปรุงชุดข้อมูลครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์
คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการแก้ไขและลบชุดข้อมูลนะคะ ในกรณีที่ท่านต้องการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขรายละเอียดต่างๆของชุดข้อมูลค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้ท่านทำการเปิดหน้าเบราว์เซอร์และเรียกที่อยู่เว็บไซต์ระบบบัญชีข้อมูลหน่วยงานค่ะ จากนั้นให้ท่านทำการเข้าสู่ระบบ โดยกรอกชื่อผู้ใช้ พร้อมทั้งรหัสผ่านค่ะ จากนั้นให้ท่านทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อท่านทำการเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ให้ท่านไปที่คำว่าชุดข้อมูลค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ให้ท่านทำการค้นหาชื่อชุดข้อมูล หรือคำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชุดข้อมูลที่ท่านต้องการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขค่ะ เช่น ถ้าหากท่านต้องการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดชุดข้อมูลสัดส่วนของแรงงานนอกระบบนะคะ ให้ท่านทำการคลิกไปที่ชุดข้อมูลดังกล่าวค่ะ เมื่อต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้ท่านไปที่คำว่าจัดการนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มที่อยู่มุมบนขวาค่ะ จากนั้นท่านสามารถทำการแก้ไขรายละเอียดต่างๆ ที่ท่านต้องการได้ค่ะ อย่างเช่นชุดข้อมูลตัวอย่างนะคะ เราจะทำการแก้ไขความถี่ของการปรับปรุงชุดข้อมูลนะคะ เดิมหน่วยความถี่เป็นปี เราจะทำการปรับปรุงเป็นไตรมาสค่ะ เมื่อท่านทำการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านไปที่ปุ่มปรับปรุงชุดข้อมูลนะคะ แต่ถ้าหากท่านต้องการลบชุดข้อมูลดังกล่าวนะคะ ก็ให้กดปุ่มลบค่ะ แต่ในกรณีนี้นะคะ เราจะทำการปรับปรุงชุดข้อมูลค่ะ